สวัสดีครับผม โอเค เสียงดังชัดเจน เมื่อกี้ไม่ได้กดอัดนะ เพิ่งกดอัด คือวันนี้จะมาลองของนะ ลองของให้ดูกันเลย คนนี้เขา เคยโดนของว่าโกงของแคสอะไรประมาณนี้นะวันนี้ผมรับกระชาเขาซิปมาหาผม ผมก็เลย ขอเจอตัวจริงหน่อยสิ คนที่เคยโดนว่าโกงเป็นยังไง นะส่องของหน่อย ได้เจอตัวจริงนะคนโกง ส่องของของดีนะเนี่ย มียูนิคอร์นขี่ด้วย เขาไม่มีฉายา ถามหาฉายาซะหน่อยฮะ เกมเขาบอกให้ซื้อกับฉายาพ่อค้าสุจริตใช่ไหม หาฉายาหน่อยดีกว่า ใส่อีอีด้วย ไม่โกง เป็นถึงรองกิวเหรอ <laughs> คนจะโกงก็จะอ้างแบบนี้นะครับเป็นรองกิวเป็นหัวกิวมีกิวใหญ่โตหรือไม่ก็มีเฟซอะไรประมาณนี้นะคนจะโกงเนาะเขาก็หา อะไรมาอ้าง ไว้ใจได้ค่าไม่โกงกิวอยู่ไม่รอด <laughs> เอ็งอยู่กิวใครวะ ไหนกิวใครวะ กิวกิวกิว มาถ่ายกิวให้ดูชัดๆนะ กิวเวล15ชื่ออะไรคะ ชื่อเต๋าจ้า แม่ผมชื่อเต๋านะฮะ <laughs> เราชื่อวาว วาวไหนวะ อย่าไปไหว้เขาสิลูก <laughs> คนนี้มันโกง เฮ้ย มีเฟซด้วย วาววิการดาเหรอ เฟซใคร เธอไปเอาเฟซใครมา ว่างแอนมาคุยได้นะคะ ผมว่าผมโดนกินตังชัวร์อยู่แล้ววันนี้ เราตกลงกันไว้ที่ 4,200 นะ ตอนนั้นอัดไม่ทัน ผมว่าผมโดนกินตังแน่ๆ แต่ถ้าผมจะโดนกินตังเนี่ย ผมว่า มันควรจะคุ้มค่าเนาะ มันควรที่จะมีอะไรให้แบบเป็นตัวอย่างให้คนอื่นดู เอากี่ชุดคะกาชา เอากี่ชุดดี เอาหมดเลย มีเท่าไหร่เอาหมดเลย ขาย 4,200 นะ อย่างที่ตกลงกันไว้ อะไรดีล่ะ แมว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  <laughs> นี่จัดไป มีเท่าไหร่จ๊ะ คือเขาต้องใช้ ค่าใช้ค้าเนาะ ต้องอ้างตัวเป็นผู้หญิงไม่รู้ทำไม เวลาจะหลอกอะไรไข่เนี่ยต้องเป็นผู้หญิงตลอดเลย เอาเงียบจุง มีสอง มีสองมีสอง มีสองเหรอ ได้ข่าวว่าตอนนี้ cash shop เสียเข้าไม่ได้นะฮะ <laughs> รู้ได้ไงว่ามีสองชุด อ้อ นี่ผมไปส่องมาแล้วนะ Facebook เป็นเฟซใครก็ไม่รู้เป็นผู้หญิงหน้าตาน่ารักฮะ แต่ผมว่าไม่ใช่เฟซเขาหรอก ผมไป search มาละ กลับมาที่เกมฮะ เหมาเลยไหม ไงดีล่ะ เอาไป ชุดหนึ่งก่อนเนาะ โดนกินแค่เบาๆก็พอฮะวันนี้ เป็นตัวอย่างนะฮะ คืออันนี้เขาโกงผมชัวร์ๆ 100% แล้วนะ อันนี้คือ นะ ถือว่าเป็นการโดนกินเงินเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะ <laughs> ตังมาแล้ว ตังฉัน เราต้องมีลีลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอาครึ่งนึงก่อน อีอีด้วย <laughs> ไม่ยอม <laughs> หมดเลยจ้าไม่โกงแน่นอนนะ คนมันจะโกงกันเนาะอ่ะลาก่อนเงินฉัน 4,200 นี่ได้จากอะไรมาก็ไม่รู้เนาะส่วนนี้ บ๊ายบาย เอาหนีสิ วาร์ปสิ ทำไมได้เงินแล้วไม่หนีอ่ะ อย่าบอกนะ เขาจะกดให้ผมเหรอ <laughs> เฮ้ย เองเป็นคนโกงเองต้องหนีสิ แลกเปลี่ยน เฮ้ย ไรวะ ส่งให้สอง อ๋อ ที่ยังไม่ไป คือได้กิน 4,000 แล้วจะเอาอีก 4,000 ได้กินไป 4,200 แล้ว จะเอาอีก 4,200 เป็น 8,400 อ๋อ แหม ไม่โกงชัวร์ค่ะ เป็นถึงรองกิว เป็นรองกิวมันเกี่ยวอะไรกับไม่โกง ดูไว้นะฮะ ใครที่แบบ แหมมั่นใจได้เลย CGM โข่งขายจีแกะ อ่ะนี่แหละมุกนี้แหละ ดูไว้นะใครที่แบบจะโดนโกงจะโดนโกงอะไรมุกมันประมาณนี้แหละครับ ดูมีบังคับไปให้เดินไปเอาเงินด้วยอ่ะ ชุดหนึ่งเองยังไม่ส่งเลยเองจะมาส่งอะไร2ชุดบ้าเปล่า เธอเหมาใช่มั้ย ไงดีอ่ะ มุกไหนดีไม่โกงเหรอ เองโกงแน่ๆอ่ะ 8,000 โอ้จะเอา 8,000 ที่ยังไม่วาร์ปหนีไปคือจะเอา 8,000 นะฮะ <laughs> ดูดิจะให้ไปคลังไปเอาตังค์เพิ่มอ่ะ โอ้ผมว่าเดี๋ยวเขาก็ไปนะผมไม่ให้เขาอีก 4,000 หรอก ยังไง ช่วงนี้นะฮะอาวุธแสงจะเข้า อัตราการโกงมันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะอันนี้ถือเป็นตัวอย่าง นี่นะตัวแดงๆที่ทีมงานประกาศไว้ ไงก็ช่วยใส่ใจด้วยนะฮะถ้าแบบ ไม่ซื้อกับพ่อค้าก็จะ เสี่ยงเยอะกว่าเดิมอีกซื้อพ่อค้าก็ไม่ใช่เสี่ยงอ้าวไปแล้วเงิน 4,200 ก็อีก ค่านิดหน่อย นะ น้องนูเป็นไรจ๊ะ ถ้าจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะฮะ